จริงหรือหนุ่มคลั่งเพราะสักวิชาคาถาอาคม ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมฝากทุกท่านนะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามทั้งหมด เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับ เวลาผมลงคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ และสำหรับท่านที่อยากจะเชิญอาจารย์ไปดูฮวงจุ้ยนะครับ หรือว่าอยากจะมาสักยันต์หรือว่าอยากจะดูดวงกับอาจารย์นะครับ ท่านสามารถติดตามแฟนเพจอาจารย์เอกธนกรนะครับ ซินแสรวยง่ายนะครับ หรือว่าโทรที่เบอร์ทางด้านหน้าได้เช่นกันครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอกธนกรครับ ซินแสรวยง่ายครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของจริงหรือหนุ่มคลั่งเพราะสักวิชาอาคม ตามข่าวข่าวนะครับ ใครที่ได้ดูข่าวนะ ในช่วงวันที่ห้าธันวาที่ผ่านมานะครับ มีเหตุสลดนะครับ เกิดขึ้นก็คือมีชายหนุ่มนะครับ ที่จังหวัดอุดรนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ มากับเพื่อนมาถึงปุ๊บรถติดไฟแดง แล้วก็หยิบมีดมาแทงนะครับ แทงผู้หญิงสองคนที่จอดรถอยู่ติดไฟแดงนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยน้องสองคนก็เสียชีวิตไปหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งก็คือบาดเจ็บสาหัสนะครับ แล้วก็ผู้ชายคนนี้เนี่ยก็ตามไปก่อเหตุถึงอีกหกที่นะครับ สุดท้ายแล้วตำรวจเนี่ยก็เข้าระงับเหตุนะครับ ด้วยการที่เข้าไปกับหน่วยกู้ภัยต่างๆ เข้าไปล้อมจับนะครับ แล้วก็ตีเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยมีอาการนะครับ คลุ้มคลั่งนะครับ แล้วก็มีพละกำลังมหาศาลนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยก็จับได้ อันนี้คือตามข่าวเขาว่าอย่างนี้ แต่เท่าที่อาจารย์ได้ดูในคลิปนะครับ วิดีโอที่ช่องรายการทีวีต่างๆเนี่ยบันทึกเหตุการณ์ตอนขณะล้อมจับ อาจารย์ก็ว่าก็เหมือนคนปกติคนหนึ่ง ไม่ได้มีพละกำลังมากมายอะไรนะครับ แต่ว่าหลังก็จะหลังจากที่อาจารย์ได้ดูข่าวก็ผลการที่เขาสอบสวนมาต่างๆ ว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเสพยานะครับ เสพยาเข้าไปสองเม็ด แล้วก็เลยทำให้มีอาการ แต่ว่าในข่าวนะครับ หลายๆช่องเหมือนกันทางสื่อออนไลน์เนี่ยมานำเสนออีกแง่มุมหนึ่งนะครับ บอกว่าเป็นเพราะว่าเขาได้สักยันต์มาเนี่ยทางตำรวจเนี่ยนะได้มีการเชิญครูบาอาจารย์เชิญอาจารย์ท่านหนึ่ง ไปช่วยทำพิธีให้เนี่ยตามภาพข่าวนี่นะก็จะเห็นว่าเออเขามีการเชิญอาจารย์ตำรวจได้เชิญท่านอาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยไปทำพิธีการถอนของเลยนะถอนของจากผู้ชายคนนี้ที่อ้างว่าเนี่ยตัวเองเนี่ยของขึ้นนะครับเขาบอกแบบนี้นะแต่ว่าตามตอนนี้คือตามข่าวมันมีสองกระแสด้วยกัน กระแสหนึ่งบอกว่าเสพยาบ้าเข้าไปสองเม็ด แล้วก็คุ้มคลั่ง กระแสที่สองบอกของเข้าตัวของขึ้น ทำไปโดยไม่รู้ตัวเป็นเพราะสักยันต์ เพราะว่าทางตำรวจเองเนี่ยนะ ก็มีการจับผู้ชายคนนี้ถอดเสื้อเหมือนกัน ถอดเสื้อปุ๊บ แล้วอาจารย์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมเวลาตำรวจเนี่ยเจอคนมีรอยสักเนี่ยถึงจะต้องจับถอดเสื้อ เพื่อดูว่ารอยสัก แล้วมันก็แบบกลายเป็นเหมือนวัฒนธรรมอะว่าอะไรคนสักยันต์บ้าง คนสักแทททูบ้างเป็นคนไม่ดี ไอ้คนที่มันไม่สักไม่เห็นจับถอดเสื้อบ้าง <laughs> นะอ่ะแต่ก็อาจารย์ก็ขอแสดงความเสียใจกับ ญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ แต่ว่าเอ่อในข่าวคราวนี้เนี่ยนะครับ อาจารย์เองเนี่ยก็มามองว่า มองว่า ในเรื่องของการที่สักยันต์แล้วทำให้บ้าทำให้เพี้ยนทำให้คลั่งคลั่งเนี่ย จริงๆแล้วต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของจิตใจของบุคคลมากกว่า ไม่ใช่เป็นเพราะของหรอกครับ นะแต่ว่าถามว่าคำกล่าวโบราณโบราณการครูบาอาจารย์เนี่ยท่านได้มีกล่าวไว้ไหมท่านได้มีกล่าวไว้ครับว่าเอ้ยสักยันต์แล้วเนี่ยจะต้องอย่าทำผิดกฎสักแล้วเนี่ยจะต้องถือของสักแล้วจะต้องเป็นคนดี นะแต่ส่วนใหญ่แล้วครูบาอาจารย์ข้อห้ามต่างๆเนี่ย ครูบาอาจารย์เขาจะบอกให้เป็นคนดีมากกว่านะครับแล้วก็ ฟังข่าว นะในช่วงเพราะว่าเหตุมันเกิดวันที่ห้าแล้วก็วันนี้วันที่เจ็ดในช่วง สองสาม วันนี้ก็บางกระแสข่าวเขาก็ไปจับกับความเชื่อบอกว่าไปถามท่านอาจารย์ชื่อดังนะ ว่าเนี่ยมันเป็นเพราะว่า เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะเสาห้าหรือเปล่าพอดีว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งที่เขาเคยย่างกุมารนะเขาก็บอกว่าเออมันเกี่ยวน่าจะเกี่ยวกับเอ่อเมื่อวันที่ห้า ห้าธันวาที่ผ่านมาเนี่ยตรงกับวันเสาร์ แต่ว่าพอดีมันไม่มันไม่ได้เหตุไม่ได้เกิดจากตรงกับวันเสาร์ที่ห้านะแต่พอดีมันเสาร์ห้าเสาร์ที่ห้า เอาใหม่วันเสาร์วันที่ห้า แรมห้าค่ำ เดือนสิบสองที่ผ่านมานะมันก็เลยไปตรงกับหลักความเชื่อทาง ไสยศาสตร์หรือว่าทางเวทมนต์คาถาเนี่ยทางพุทธาคมเนี่ย ทางไสยศาสตร์เราเชื่อว่าเป็นวันแข็งวันแรงครูบาอาจารย์หลายๆสำนักเนี่ย จึงมีการ ปลุกเสกอักขระเลขยันต์ต่างๆปลุกเสกวัตถุมงคลต่างๆหลายๆสำนักได้มีการสักยันต์ รวมทั้งสำนักอาจารย์ด้วยก็มีการสักยันต์ปลุกเสกเครื่องรางของขลังบางสายหลวงพ่อมีการเป่ายันเกาะเพชรมีการเป่ายันลงยันต่างๆมากมายแก่กอง นะครับเพราะฉะนั้นเองในสายวิชาความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นวันแข็งวันแรงแต่พอดีว่านักข่าวหรือว่าท่านอาจารย์ท่านนี้เนี่ยได้ให้ข่าวก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าอาจารย์ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ก้าวล่วงในความคิดของครูบาอาจารย์ท่านนั้นๆนะครับก็ต้องอธิบายบอกแบบนี้ก่อน แต่ว่าตามข่าวเนี่ยเขาว่าท่านอาจารย์เขาก็แสดงความคิดเห็นว่า เป็นเพราะว่าในวันนั้นเนี่ยเป็นวันแข็งวันแรงทำให้คนที่ชายหนุ่มคนนี้เนี่ยหรือว่าทำให้คนที่เล่นของแต่แต่รู้สึกว่าในข่าวเนี่ยจะไม่ไม่น่าว่าเอ่ยว่าชายคนนี้นะบอกว่า คนที่เล่นของเนี่ยในบางครั้งเนี่ยเมื่อเจอวันแข็งวันแรงเนี่ยจึงมีอาการนะบางคนคือ อ่าเขาเรียกว่าถ้าคนสักน้ำมันก็ขึ้นเป็นลายยันบ้างขึ้นเป็น ลายจุดๆขึ้นเป็นผื่นคันบ้าง นะหรือว่าคนที่เล่นคาถาอาคมปลุกเสกในวันนั้นอาบน้ำมันอาบว่านอาบยาแช่ว่านต่างๆลงยันต่างๆอักขระเลขยันจะแรงเป็นพิเศษเขาก็ได้ให้ความเห็นไว้ประมาณนี้ แต่ว่าเนื่องจากอย่างที่อาจารย์ได้เล่าไปในช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยมีการโยงข่าว ว่าเอ้ยเนี่ยมันเป็นเพราะว่ามันเป็นคุ้มข้างเพราะว่าแบบ เล่นคาถา คุ้มข้างเพราะว่าสักยันต์ อาจารย์ก็เลยเกิดความไม่สบายใจครับเพราะไม่อยากให้ไปโทษว่ามันเป็นเรื่องการสักยันต์เพราะอันนี้อาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องฤทธิ์ยาเสพติดมากกว่า นะ แต่ว่าถามว่าอย่างคำครูบาอาจารย์ที่เมื่อกี้อาจารย์ได้เล่าไปอ่ะคำครูบาอาจารย์หรือว่ากฎข้อห้ามกฎข้อแม้เนี่ยเขามีไหมเขาก็มีนะครับในหลายๆสายเนี่ยเขาก็ได้มีการเตือนไว้ว่าเอ้ยอย่าทำงี้นะอย่าทำงี้นะจะบ้าแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อาจารย์เห็นเห็นเลยเนี่ยคือถ้าเราไปอ่านกฎเกณฑ์นะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะค้นพบว่าครูบาอาจารย์ได้วางกฎเกณฑ์ว่าต้องเป็นคนดี ส่วนการกินเหล้าส่วนอะไรแบบนี้นะไอ้เหล้ายาเสพติดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันเป็นของที่จะทำให้ เขาเรียกว่า ขาดสติอยู่แล้วอ่ะ นะขนาดคนไม่สักนะคนไม่สักนะเมาไม่รู้เรื่องมันก็ก่อให้เกิดเหตุร้ายได้ถูกไหมครับอาจารย์มีโอกาสได้คุยกับครูบาอาจารย์ของอาจารย์หลายๆท่านเขาบอกว่า เรื่องของเหล้ากับยาเสพติดเนี่ย ในศีลห้าเนี่ยนะ สุราเมรยะมัชฌะปมาเนี่ยนะทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเนี่ยนะคือเหล้าตัวเดียวเนี่ยเป็นถ้ากินเหล้าตัวเดียวไม่มีสติตัวเดียวทำผิดศีลอีกสี่ข้อได้เลยอ่ะนะถูกไหม เมาแล้วก็มีจิตใจ ห้าวหาญนะไม่เกรงกลัวต่อความผิดไม่กลัวหน้าอินหน้าพรหมก็ฆ่าคนอื่นได้ใช่ไหม ก็ ผิดศีลข้อ อะไรอ่ะข้อข้อที่หนึ่งห้ามฆ่า ถูกไหม ถูกเสร็จปุ๊บ เมาแล้วบางคนโอ้โหใจกล้ายี่กล้าหยิบกล้าขโมยของคนอื่นนี่ก็เป็นเพราะศีลอีกนะเป็นเพราะยาเสพติดอีกนะเป็นเพราะเมาอีก ผิดพอเมาแล้วกล้าไปเป็นชู้คนอื่นเขาเมาแล้วกล้าโกหกคนอื่นเขา กล้าหลอกลวงคนอื่นเขาเห็นไหมเมาแล้วหน้าด้านไอ้พวกนี้มันก็มีเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นเองในข่าวนี้เนี่ยก็อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยที่ติดตามข่าวนี้แล้วก็เป็นคนที่ชื่นชอบในเรื่องการสักยันต์ก็จงระลึกไว้ครับว่าอาจารย์ให้ความให้ทัศนะไว้ว่าไม่น่าเกี่ยวกับเรื่องของคนเล่นของไม่น่าเกี่ยวกับคนเล่นวิชาอาคมแล้วทำให้เพี้ยนให้บ้า คนที่เพี้ยนที่บ้านเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอาจารย์จะเห็นว่าเป็นเรื่องของจิตมากกว่านะครับอาจารย์เคยให้ความคิดเริ่มให้เขาเรียกว่าเคยเล่าเรื่องนี้เอาไว้อาจารย์เห็นมามากนะครับคนที่จิตอ่อนนะครับจิตอ่อนแล้วก็ เสพยาเสพติดเข้าไปอีกก็ยิ่งทำให้ตัวเองเนี่ยมันยิ่งทำให้ มีความเชื่อผิดๆนะครับพอเราเชื่อว่าเออเนี่ยเป็นเพราะองค์เป็นเพราะทรงเป็นเพราะของเป็นเพราะอะไร อาจารย์จะบอกท่านแบบนี้ครับ จิตวิญญาณทั้งปวง ไม่มีใครจะสามารถที่จะบังคับตัวเราได้นะครับ ไม่มีเทพยดาองค์ไหนไม่มีร่างทรงท่านใด ไม่มีพระภูมิไม่มีเจ้าที่องค์ใด ที่จะมาบังคับเราได้หรือว่าผีเข้าจะบังเข้าเราแบบทำให้เราไม่มีสติ ถ้าเรายังมีสติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟังอาจารย์ดีๆนะถ้าเราอ่ะขาดสติ ง่วงมึนเมา นะ ง่วงมึนเมาซึมเศร้า พวกนี้ครับอันนี้คืออาจจะเป็นช่วงที่จิตเราตก เราไม่มีสติสัมปชัญญะ ในการที่จะควบคุมร่างกายจิตใจของเรา จึงถูกแทรกถูกนำพาไอ้แบบนี้มี นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเองเนี่ยคลองสติระลึกรู้ นะคือหนึ่งคือไม่เมาอะเอาง่ายๆนะอย่างอาจารย์สอนลูกศิษย์นะเวลาจะของขึ้นเหรออาจารย์บอกลูกศิษย์ว่า ลืมตาพออาจารย์บอกลืมตาปุ๊บ เขาก็มันขึ้นยากละแต่ถ้าหลับตามันอยู่กับตัวเองอะนะมันก็ขึ้นง่ายเห็นไหม แต่พอเราบอกลืมตาหูฟังนะ แล้วก็ หายใจเข้าออก ช้าๆนะสมมติอาจารย์บอกคือส่วนใหญ่ถ้าจะให้ของขึ้นก็จะอ้าวหายใจขึ้นแรงๆนะหายใจเข้าออกแรงๆปรากฏมันก็จะขึ้นได้อะไรแบบนี้ นะอาจารย์เองนะฟังข่าวข่าวนี้แล้วก็โอ้โห ไม่สบายใจนะครับคิดว่าแหม คนคนเดียวทำให้คนอื่นเนี่ยมาดูถูกมาว่ากล่าวในสายวิชาอาคมทั้งๆที่สายวิชาอาคมเนี่ยสอนให้คนเป็นคนดีนะครับสอนให้คนเป็นคนดีสอนให้ปฏิบัติไหว้พระสวดมนต์ มีคนมากมายไก่กองนะครับที่ครูบาอาจารย์ท่านได้สั่งสอนแล้วก็ไม่เอาไปน้อมปฏิบัติพอไม่เอาไปน้อมปฏิบัติตัวเราเองสัมมาเลเทเมา นะครับปลาเน่าตัวเดียวนะที่เขาที่คำโบราณได้บอกนะครับปลาเน่าตัวเดียวเนี่ยเหม็นทั้งคอกเน่าทั้งคอกเนี่ย มันก็เป็นจริง คนที่เขาเป็นนักปฏิบัตินะครับคนที่เขาสักยันต์แล้วถือของเป็นคนดีทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองเป็นเจ้าสัวเป็นนายทหารเป็นนายตำรวจมากมายแก่กองอย่างเช่นขุนพันธ์ ท่านขุนพันธ์นี่เป็นไงฮะท่านเล่นวิชาอาคมท่านหนังเหนียวท่านอยู่ยงคงกระพัน นะท่านก็ได้ได้ดิบได้ดีโอ้ยมีครูบาอาจารย์ในหลายๆท่าน นะและอาจารย์ก็ไปอ่านคำวิจารณ์ของ ชาวเน็ตนะครับบอกว่ายุคนี้ยุค ห้าจี แล้วในเรื่องคงกระพันชาตรีอะไรยังไม่มันไม่มีหรอกอะไรแบบนี้นะ มันยังมีอยู่ครับแต่ว่าไอ้เรื่องคงกระพันชาตรีหรือว่ามหาอุดอะไรต่างๆพวกนี้ เรามองว่ามันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นผลพลอยได้ นะแต่ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านมองว่าพระธรรมพระธรรมคำสั่งสอน หรือว่าเป็น อ่าเขาเรียกว่า เป็นกุศโลบายดีกว่าที่จะทำให้คนเนี่ยยึดยึดเหนี่ยวจิตใจ ทำไมคนเราถึงต้องท่องคาถาทำไมคนเราถึงต้องพกเครื่องรางของขลัง เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งว่าฉันอุ่นใจอ่ะนะเพราะเมื่อมันเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลจึงไม่ก้าวล่วงนะครับแล้วว่าแล้วอาจารย์เองเนี่ยก็คิดว่า บุคคลที่เป็นข่าวเนี่ย นะก็ไม่ใช่ ไม่ใช่บุคคลที่จะดีอะไรนะครับเพราะว่าติดยาเสพติดเล่นยาเสพติดนะครับอาจารย์เองเนี่ย ก็ได้มีโอกาสได้เห็นลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ในหลายๆคน หรือเพื่อนของอาจารย์ในหลายๆคน ที่ เข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดสุดท้ายแล้วเนี่ย แรกๆครูบาอาจารย์ก็ให้ความช่วยเหลือ นะแรกๆครูบาอาจารย์ก็ให้ความช่วยเหลือทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลาย แต่ว่า ไม่สำนึก ไม่กลับกลายเป็นคนดีแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องมีเหตุนะครับมีเหตุ ให้ถูกตำรวจจับบ้างมีเหตุให้ต้องติดคุกติดตารางไปบ้าง มีเหตุทำให้ภัยถึงตัวบ้างอาจารย์ก็เห็นมามากมายไก่กองเพราะฉะนั้นเองเนี่ยที่อาจารย์ได้เล่าไปนะครับว่าจะมาโทษว่าเป็นเพราะว่าอักขระเลขยันต์เพราะว่า คาถาอาคมเนี่ย อาจารย์ก็ไม่เห็นด้วยนะครับอาจารย์คิดว่าอยากให้พวกเราได้ติดตามข่าวกันส่วนคนที่สักยันต์ ส่วนคนที่เล่นวิชาอาคม นะครับก็ขอให้เป็นคนดีต่อไปนะครับ อาจารย์เชื่อว่าของดีอยู่คนดีนะหลักการประมาณแบบนี้ง่ายๆนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับคราวนี้ผมขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงตัวอาจารย์เองนะครับได้มีการจัดสร้างนะครับน้ำมันมหาเสน่ห์เอาไว้ชื่อน้ำมันธาตุราคะนะครับใครที่อยากจะมีความรักที่สมหวังนะครับอยากจะมี เขาเรียกมีเสน่ห์นะครับสามารถที่เช่าบูชาได้นะครับขวดละห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็ได้จัดสร้างขุนแผนเอาไว้นะครับขุนแผนแล้วก็นางพิมพ์ขุนแผนนางพิมพ์เนี่ยถ้าเป็นผู้ชายเอาหน้าขุนแผนออกถ้าเป็นผู้หญิงหันนางพิมพ์ออกนะครับก็จะเป็นที่รักมีเสน่ห์มากอันนี้จะสร้างมาเป็นปีนะครับหลายหลายปีแล้วก็ ใช้มวลสารศักดิ์สิทธิ์หลายๆอย่างนะครับ ก็ หนึ่งพันสามร้อย บาท ใครอยากครอบครองนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อได้ที่เบอร์ทางด้านหน้านะครับ หรือว่าใครที่อยากจะสักยันต์อยากจะดูดวงนะครับ เบอร์ทางด้านหน้าได้เช่นกัน สำนักอาจารย์อยู่บางซื่อนะครับ สำนักอาจารย์อยู่บางซื่อ ถ้าท่านเดินทางมาเที่ยว เขาเรียกสวนจตุจักรนะครับ หรือว่าอตกนะครับ โอ้ยท่านมาบ้านอาจารย์ง่ายเลยนะครับ ลงสถานีรถไฟบางซื่อนะครับ หรือว่าสถานีไฟใต้ดินบางซื่อนะครับ แล้วก็ ติดต่อมานะครับ บอกวินมอเตอร์ไซค์ก็ได้ครับว่าจะมาสักยันต์สำนักอาจารย์เอกธนกรนะครับ แต่ว่าจะให้ดีเนี่ยนัดเวลากันก่อน เพราะว่าสำนักอาจารย์เนี่ยจะเข้ามาเรานัดกันก่อนแล้วจะดีนะครับ เอาล่ะประมาณนี้นะอาจารย์ฝากไว้นะครับ ช่องทางการติดต่ออาจารย์เบอร์ทางด้านหน้านะครับ หรือว่า Facebook Fanpage อาจารย์เอกธนกรซินแสรวยง่าย หรือว่า Facebook พี ยู หนึ่งศูนย์แปด ดอท คอม นะครับ Facebook พี ยู หนึ่งศูนย์แปด ก็ได้นะครับ พิมพ์เข้าไปเจออาจารย์แน่นอน สุดท้ายนี้อาจารย์อวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จรวยๆนะครับ ทำการสิ่งใดสำเร็จประการสวัสดีครับ